สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณ เราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ก็ยังคงกลิ่นอายกลิ่นเจ๊กไพ่ใหม่อยู่นะคะ อืม กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้คือในสายตาเขา คุณดูเป็นอย่างไรนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมพลังงานอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้ รับเอาแต่ส่วนดีส่วนไหนไม่ดีวางไว้ ยิ่งเป็น random ไม่มีกองไพ่ให้เลือกฟังสักนิดนึงนะคะ อยู่ด้วยกันยาวๆ สวัสดีทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน ผู้ผ่านมาพบหรือผู้ตั้งใจเข้ามาดูก็ตามทีนะคะ ยายหวานจะเป็นคนใต้ละบุญพูดทีอ่า ไม่ใช่ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วทิศนะคะ การตัดได้หนึ่งไม้ เมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมและค่ะยังคงเป็นแค่นั้น ผู้ที่มาเลือกเนี่ยอาจจะมีธาตุไฟธาตุลมนะเมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมตัวเลขของคุณคือหนึ่งและเก้า คุณ คุณเก่งคุณประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่สง่างามด้วย อ่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่หรือเป็นรูปลักษณ์แบบไหน หรือคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามไพ่ที่เห็นเนี่ยคืออัศวินขี่ม้าขาวคุณเคยเป็น คุณเป็นพระเอกนางเอก คุณเคยเป็นเดือน เป็นดาว เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนฉลาดทันสมัย และคุณเหมือนย้อนกลับมาคิดถึงในวัยเยาว์คิดถึงอดีตอะค่ะ คุณหันกลับมามองปัญหา คุณกำลังจะเอาชนะปัญหา คุณกำลังจะฝ่าฟันอุปสรรค คุณกำลังจะสู้ ถามเรื่องงานอ่ะคุณชนะ แต่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับพักผ่อน คุณมีความเครียดนะ อาจจะไปตรวจสุขภาพบ้าง หรือเปลี่ยนที่หลับที่นอน นะ ถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็โยกย้ายมุมลองลองดูแต่ละแต่ละปีนะคะ ลักษณะทิศทางมันจะเปลี่ยนเขาเรียกอะไรลมเปลี่ยนทิศนะคะ นี่คือ energy ของผู้มาเลือกไพ่ค่ะ มาดูกันต่อ เขานะคะ เราจะดูเขาให้คุณก่อน ดูเขาก่อนค่อยไปดูว่าเขารู้สึกหรือถามไปเลย อ่ะเขามองคุณเป็นคนแบบไหน เขามองคุณในสายตาเขาเข้าประเด็นเลยนะวันนี้ ในสายตาเขา เขาดู ในสายตาเขาคุณดูเป็นอย่างไร คุณดูเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ น่าจับจอง น่าหมายปอง น่าผูกพัน น่าเข้าหา สี่ไม้หมายถึงความรู้สึกผูกพัน ว้าว มากับ judgment คุณ อัตราชาเหรียญ ราชาไม้และสี่ดาบ ใต้สำรับมีเจ็ดเหรียญ ในสายตาเขามองคุณเป็นยังไงเขามองว่าคุณเป็นคู่นะ เป็นสามีภรรยาเป็น soulmate เป็น twin flame เป็นคนที่ตามหากันจนเจอและวันนี้จะไม่ปล่อยให้หลุดมือ ในความรู้สึกเขามองว่าน่าผูกพันน่าชิดใกล้น่าจับจอง เขามองว่าคุณเป็นยังไงอีกเขามองว่าคุณ สวย หล่อมีเสน่ห์ร่ำรวยแล้วก็เก่งมีความเป็นผู้นำ ถ้าหากได้คบหาได้พูดคุยคุณก็คงจะนำพาให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จนะคะ เขารู้สึกยังไงอีกเขามองเห็นคุณคุณเป็นคนแบบไหน คุณเป็นคนประมาณนั้นเลย มั่นคง stable กับอารมณ์พูดจาดีมีเสน่ห์มีความมีมีเซ็กซี่มีความเซ็กซี่ด้วยเออมีความเป็นผู้นำ ค่ะแต่ เขามองดูคุณแล้วเขารู้สึกเข้าถึงยาก รู้สึกหมดแรงรู้สึกเข้าไม่ถึงคุณคุณเป็นคนที่กำแพงหนา เจ็ดชั้นเออสูงด้วยหนาด้วยเอาสิ คุณมี safe zone เขาเข้าไม่ถึงคุณนี่คือสิ่งที่เขามองเนาะคุณจีบยากนั่นเองจ้า เออ มาดูอีกในวันนี้เขามองคุณเป็นยังไงอีกมองทะลุปรุโปร่งอ่ะเขาชอบถ้าเขาชอบคุณนะเขาต้องชอบอยู่แล้ว เขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณสิ่งที่ชอบที่สุดในตัวคุณ คอนเทนต์แบบนี้จะต้องมีแฟนนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีแล้วมาถามเราอยู่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ทราบ เขาชอบที่สุดในตัวคุณเก้าถ้วยห้าถ้วย ราชินีถ้วย อัศวินไม้และสองเหรียญใต้สำรับมี Hermit เขาส่องคุณพินิจพิจารณาส่องเช้าส่องเย็นส่องแล้วส่องอีกส่องจนแก่อุ้ยไม่ใช่อาจจะไม่ได้ส่องยันแก่ขนาดนี้แต่ว่าส่องทุกอิริยาบถ Hermit นี่คือส่องจริงจังอะส่องหนักมากนะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบสีผมคุณในวันนี้เออเขาชอบบุคลิกภาพก็ได้คุณเป็นคนอกผายไหล่ผึ่งอาทิเช่นถ้าคุณเป็นผู้หญิงล่ะก็ไม่ต้องอกผายไหล่ผึ่งแต่ว่าคุณมีเสื้อทรงองค์เอวคุณมี shape มีส่วนเว้าส่วนโค้งแล้วก็ position ของคุณท่วงท่าและลีลาไม่ว่าคุณจะ movement อะไรเดินไปทิศทางไหนทุกที่คือรันเวย์ทุกที่คือพรมแดงคุณเดินปานกับว่ามีกล้องมาจับคุณสิบตัวนะจะเบี่ยงซ้ายแลขวาดูอย่าหวั่นสะบัดคอหักแล้วคุณ นะคะมันมันดูเท่มันดูมั่นมันดูมั่นใจในตัวเองอ่ะเขาชอบนะถึงแม้คนอื่นจะมองว่าคุณดูเจ้าชู้อะไรก็ตามและเขาเขาแอบสืบแอบติดตามพฤติกรรมคุณเนี่ยเขาก็เห็นว่าดูคุณสิ คุณอาจจะมีความรักที่มันพังๆผุๆเน่าๆโอ้ยไม่ถึงกับเน่า <laughs> ความหลังครั้งเก่าเขาอยากจะช่วยคุณไปเก็บกวาดนะเขาอยากดูแลคุณถ้าเป็นเขาก็จะดูแลให้ดีที่สุดเขาชอบอะไรในตัวคุณอีกความอบอุ่นความ friendly ของคุณก็ชอบความติดดินของคุณค่ะคุณเป็นคน smart เป็นเอ่อ working woman หรือ smart man นะคะหรือเป็นผู้ชายผู้หญิงผู้ชายที่ smart นะคะ เอ่อมั่นใจในตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อบอุ่นและติดดินคุณเป็นที่คนที่มีความเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเอง balance นะคะเขาชอบสีผมชอบดวงตา ชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณนะและอะไรอีกใช่เขายังชื่นชมคุณอีก คุณเก่งคุณมีความเป็นผู้นำไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือที่บ้านหรือกับเพื่อนฝูงคุณจะเป็นผู้นำเสมอเป็นผู้นำแฟชั่นผู้นำเทรนด์หรืออะไรอีกอืมเขาชอบคุณค่ะคุณรู้จัก balance ด้วยนี่คือ ในสายตาเขาที่เขามองแล้วก็สิ่งที่เขาชอบมาดู เขาไม่ชอบ คนเราไม่มีทางเลยที่จะชอบทุกอย่างเชื่อไหม เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณอ่า ไม่อินไม่นานไม่โกรธเคืองหมอนะจ๊ะหมอแค่อ่านหน้าไพ่เท่านั้นถ้าดีรับถ้าไม่ดีไม่ต้องรับเขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณฟังตรงนี้อาจจะเอาไปปรับปรุงหรือไป adapt ใช้ก็ได้เขาอาจจะชอบแต่เขาอาจจะ ปรับนิดนึงดีไหมอะไรมีอะไรที่เขาอยากให้คุณเปลี่ยนนะปรับ ความมีเสน่ห์ค่ะให้มันน้อยๆหน่อยเยหวานอะไรเงี้ยพูดน้อยๆเธอไม่ต้องอ่อยไม่ต้องหวานแหไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น friendly ความ friendly ของคุณมันเยอะไป ใช่คุณสวยคุณหล่อคุณมีเสน่ห์มันเยอะไปมันเขาอึดอัดเขาไม่ชอบตรงนี้เขาไม่ชอบให้คุณถ้าตกลงคบหาเป็นแฟนกันสัญญาได้ไหม baby you จะไม่ไปยิ้มให้คนอื่น you จะไม่ไปแจกไลน์แจกเฟซแจกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เธอจะเป็นบุคคลสาธารณะไม่ได้ฉันไม่ชอบ อะไรคะ โอเค เขาเข้าใจคุณมากกว่าค่ะ The Moon เขาจำยอมจำทนคุณอาจจะเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นของหลวงอุ้ย เป็นอะไรอีกคุณเป็นคนที่เป็นเป็นเป็นคนดังเป็นคนเด่นเขาไม่ชอบให้ใครๆก็มาชื่นชมเนาะ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วเขาก็อยากให้คุณปรับเปลี่ยนแต่ไม่เป็นไร เขาก็อึดอัดใจที่จะพูดแหละเขารู้ว่ามันปรับไม่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้หรอกก็ผู้คนมาชื่นชมคุณชื่นชอบคุณ เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็น เอฟ ซี คุณ เป็นอะไรอีกเป็นคนที่ติดตามผลงานคุณแล้วก็เป็นคนรักนะเอาเอาอะไรแฟนคลับมาเป็นแฟนจริงๆเฮ้ยไม่ใช่หมายถึงเขาเข้าใจคุณอริยบทหรือบทบาทที่คุณรับนะคะ เขาเข้าใจทุกอย่างแล้วเขาจะเปลี่ยนที่ตัวเขาเองมากกว่า เขาก็ยอมจำนนกับเหตุการณ์นี้ถามว่าไม่ชอบนั่นแหละนี่คือสิ่งที่เขาไม่ชอบแค่นั้นแต่เขารู้ว่า ก็คุณมันเป็นคนดังอืมประมาณนั้น มาดูแล้ว เขาอยาก เขามีอ่าเขาจะทำอะไร action ถัดไปของเขานะคะ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ กับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากที่จะเริ่มต้น อ่า จริงจัง กับความสัมพันธ์นี้สักที รอให้เขาปิด job งานหรือสิ่งที่รับผิดชอบอยู่ ตอนนี้งานกำลังมีปัญหา ถามว่าจะ action อะไรได้บ้าง ยัง อ่า แต่ก็จะกำลังพยายามอยู่นะคะ สิ่งที่จะ action เหมือนกับจะมีการเดินทางมาหาติดต่อพูดคุยหรือชัดเจนกัน step by step ค่ะ อ่า เขามีคำพูดอะไรอยากฝากไพ่ถึงคุณไหม เขาต้องการความชัดเจน แต่ถ้าเขาพูดแล้วคุณจะโกรธไหม อืม เรื่องเรื่องอันนั้นอ่ะ อืม เขากลัวคุณโกรธ เขาเป็นห่วงคุณ เขาแคร์ความรู้สึกคุณ สิ่งที่เขาอยากพูดเขารักคุณหมดใจ คุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน คุณจะยอมหรือไม่ยอมอะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้เขาได้เฝ้าดู เฝ้ามองและรักคุณค่ะ สิบถ้วย ว้าว คุณควรทำอย่างไรกับคนนี้อ่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ อุยตะ คุณก็ควรให้เกียรติเขา มั่นคงกับเขา ยกย่องเชิดชูเขา เด็กถือเหรียญเนี่ย มันเป็นประมาณยกย่องให้เกียรติ คุณเห็นไหม เด็กถือเหรียญและหนึ่งเหรียญ เด็กถือเหรียญคุณมองเห็นเหรียญชัดไหม มันเป็นสีเดียวกับพื้น หนึ่งเหรียญก็เลยมาขยาย ยกย่องให้เกียรติ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาต่อไป ถ้าคุณยกย่องต่างคนต่างยกย่องและให้เกียรติกัน อนาคตแต่งงานแน่นอน เออ โอ้ย สามดาบมันจะใส่ ราชินีดาบ คุณควรทำยังไง ระวังคำพูดนะ คุณเป็นคนปากคอร้ายเหรอ คุณเป็นคนพูดตรงเนาะ อ้อมมั่งก็ได้ เออ เขาบอกนะ รู้ว่าคุณหนักใจ แต่เพื่อประคับประคอง เพื่อพยุงความรักให้ไปต่อ ได้นั่นเองค่ะ มาดู อ่ะ มีอะไรที่คุณควรจะได้รู้เกี่ยวกับเขาอีก หลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก สิ่งที่คุณควรรู้ คุณและเขาจะชนะอุปสรรคปัญหาด้วยกัน หรือคนคนนี้ที่คุณถามถึงเขาเป็นคนเก่งค่ะ เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกัน มีความลับเยอะเหมือนกัน เป็นคนสวยหล่อมีเสน่ห์ ครบทรงเครื่อง อ่า ใช่ เขา balance เก่ง เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอดู หรือเป็น ผู้เป็น life coach นะคะ อืม นี่คือ และเขามีความลับเยอะ เขามีความลับอะไรคะ เออ แถไปเรื่อยอย่างมาดู ขออนุญาตดูความลับของเขาหน่อยซิ เขามีความลับอะไรที่คุณยังไม่รู้อีก เป็นความลับที่อยู่ในใจเขาบอกไม่บอก ไม่เผือก หวาน ไม่เผือกนะจ๊ะ เขาบอก <coughs> เจ็บคอคุณละหัวเราะเสียงดัง อ่า ไม่ยุ่งนะจ๊ะอยู่ใครอยู่มานะจ๊ะอย่าให้ฉันเผือกเรื่องเธอนะอะไรเงี้ยเออ เขามีความลับอะไร ยังไม่เห็นนะคุณเขาไม่บอก Hangman Emperor เจ็ดเหรียญแปดเหรียญเก้าเหรียญและสี่ถ้วยความลับเหรอคะ ความลับก็ยังคงเป็นความลับถ้าบอกออกไปก็อาจจะไม่เป็นความลับอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องลูกน้องบริวารหรือโดยรวมเรื่องกว้างๆไม่มีอะไร ใหญ่โตไม่มีอะไรต้องกังวลนะจ๊ะมาดู ความสัมพันธ์คุณดีกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในช่วงนี้ จะเกิดอะไรขึ้นคะ หนึ่งไม้จะได้เริ่มต้น The Lover โอ้โห The Lover สำรับนี้หกถ้วยการกลับมาของคนรักเก่าจากอดีตชาตินะ แนวโน้มความสัมพันธ์อะไรอีกไม่ใช่ว่าจะมีคนมาแทรกคือคุณและเขานี่แหละหมายถึงว้าว Empress สำรับนี้เพียวลมผอมเพียวไม่อวบไม่อ้วนนะแปลว่าอะไรแนวโน้มความสัมพันธ์ดีๆเลิศเลอค่ะพวกคุณสองคนน่ะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันและมีเซนส์สัมผัสสามารถโทรจิตถึงกันโดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์เธอพ่อมึงแม่มึงคิดถึงนะเอออะไรอย่างงี้ก็รู้สึกถึงกันได้นะคะเวลาอยู่ใกล้ๆก็ไม่ต้องจับมือขนลุกขนพองโอ้ขนาดนั้นเลยตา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 ยก็มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเท่าที่มี หนึ่งไม้จะได้เริ่มต้น The Lover รักมากหกถ้วยเป็นการกลับมาของคนเก่าๆเหมือนได้กลับบ้านเวลาได้เจอกันมันเป็นความเนเชอรี่เป็นความอบอุ่น เป็นความรักที่ธรรมชาติไม่ต้องเติมแต่งเยอะ ตัวแม่ก็คือตัวแม่ค่ะรักเหลือเกินอ่ะเขามีข้อความอะไรอยากส่งถึงคุณไหมเราจะให้เมเลียนตอบให้เมเลียนเป็นตัวเขาแล้วกันน่ารักไหมตาดำเยอะๆหน้าหยิกจริงๆเลย นะฮะไปดูกัน ขออนุญาตกรีดหน่อยนะมัน ไพ่ใหม่อีกละ วันสองวันนี้ก็จะไพ่ใหม่หวานจะไปอีกแล้วนะคุณ วันไหนดี คือเราอยากจะไปจัดอีกแล้วคุณคันไม้คันมือ ค่ะ ข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณคืออะไรคำพูดที่เขาอยากบอกคุณมันอาจจะเป็น สิ่งที่พวกคุณรู้กันอยู่สองคนพักก่อนเขาบอกนอนก่อนนะหรือไม่เขาบอกให้คุณนะพักก่อนพักบ้างเหอะ ถ้าหวานบอกให้พักคุณไม่พักใช่ไหมแต่ถ้าแฟนบอกให้พักนี่อุ้ยรีบเลยก็มาดิมามาพักด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครึ่งครึ่งคืออะไรเขาบอกให้คุณพักก่อนแล้วก็ทำอะไรกลางๆเดินทางสายกลางรักฉันน้อยๆแต่รักฉันนานๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะมันขยาย The Lover นะคุณ ส่วนเรื่อง ชัดเจนนะพักก่อนว่า รักน้อยๆแต่รักนานๆนานๆอ้าวเขาบอกว่าอะไรไร้ทิศทางพวกคุณทะเลาะกันเหรอเนี่ย มันข้อความนี้มันอาจจะมีหลายหลาย energy นะอ่าอ่าอ่า จงระวังในสิ่งที่อยากได้หมายความว่ายังไง ปังมาก คุณเชื่อไหมว่าไพ่มีแต่ออกอันเก่าๆเนาะ ไปดูอีกสิ มันจะออกอันเก่าอีกไหม เราจะเปิดอีกห้าใบอะ ข้อความเอามาประติดประต่อกัน หรือมันอาจจะเป็นคนของคุณส่งถึงคุณ มันอาจจะเป็นอันใดสักอันนะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะ บางคำพูดอาจจะเป็นของใครบางคนส่งถึงใครบางคน ที่ จากใครบางคนคนนี้ ที่คนบางคนคนที่ที่ดูอยู่ตรงนั้น อ่ะอย่างนี้ไปชี้หน้าเขา <laughs> คุณนั่นแหละ นะ กล้องอยู่ตรงไหน <laughs> มืนทมอนคิดให้ดีนะ เขาบอกให้คุณคิดให้ดีเรื่องอะไรคะ อยากรู้ หวานก็เยอะขึ้นทุกวันเนาะคุณว่าไหม บางคนก็บอกชอบ บางคนก็หมั่นไส้มาด่าก็มีนะดีที่สุด คิดให้ดีนะ นี่มันดีที่สุดแล้ว เออเขาบอก ร่วมกัน เราอยู่รวมหมู่เราตาย <laughs> อะไร ไม่ใช่แยกกันเราอยู่รวมหมู่เราตาย ยายหวานก็เพ้ออะไรเนี่ยเธออย่าไปพูด ร่วมกันร่วมกันร่วม เออ เดี๋ยวจะจะอ่านให้ฟัง เป็นเรื่องเดียวกันให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดู ชัยชนะ ออกดอกออกผล นะคะ ประมาณว่า อืม นี่ไง พักก่อน เวลา คุณจะถามอะไรเขาเขาบอกให้คุณพักก่อน พักแล้วคุณจะได้ความคิดที่ดี ได้สตินั่นเองครึ่งครึ่งหมายถึงว่าเดินทางสายกลางหรือรักกันเนี่ย คือคนละครึ่งทาง หรือต่างคนต่างก็มี ฉันก็มีเธอก็มีแต่มาอยู่รวมกัน ไม่มีใครมาดูด ไม่มีใครมาแบบ ดึงพลังงาน อ่า ไม่มีใครเอาเรื่อง toxic มาให้กัน คือมันมีหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆ มันมันครึ่งครึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดเนาะไร้ทิศทาง ไร้ทิศทางก็คือก่อนที่ฉันจะมาเจอเธอก่อนที่เราจะมาเจอนาย เนี่ย แฟนคุณบอกคุณอะ คือเขาชีวิตของเขายังสเปะสปะยังไร้ทิศทางอยู่เลย ไม่รู้จะไปขวาไปซ้าย เป็นตาเนี่ยมันขยายไปเป็นสีตาแล้ว มองไปทางไหนก็ไม่เห็นไร้ทิศทาง แต่พอมาเจอคุณเฮ้ย มันหาจุดตรงกลางเจอ คุณมันเป็นคนที่ใช่ เป็นใครที่ชน จงระวังในสิ่งที่อยากได้ ระวังทำไม ระวังจะได้รับชัยชนะ ปังมาก ปังมากก็คือตรงนี้ ออกดอกออกผล คือมันเลิศมันมันเลิศคุณเอ้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เปิดอะไรอีกไหม พอเหอะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข รักมั่นคง ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เสียงหาย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ